หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำป่าพี่น้อง ตำป่าแซ่บๆเลยมื้อนี้ มา จันเจ้าไปซื้อใช่ไหม เจ้าไปซื้อมาใช่ไหม ใช่ป่ะ หึ เจ้าไปซื้อมาใช่ไหม เจ้าไปซื้อมาใช่ไหม
อันเท่าไหร่ก็ไม่รู้
50 บาทครับ
ซื้อไปก็ได้เลยอะ
น่ากิน น่ากินเนาะ น่ากินไหม น่ากินหรือเปล่า
อันตอนเที่ยงจะกินแล้ว
เหรอ มา
มันจะกินสองหน่วย
แซ่บเสยครับพี่น้องมา
ที่เขาเรียกว่า 2 เม็ดนะ
ลูกทอด กินครับ ไว้
จับไว้อยู่ เราอยากกินเหมือนกัน
กินจะนี้นะ ขี้มันร้อง
เอาไปดูก่อน
เอามันไปให้มัน อันนี้เป็นให้มันกินด้วยไหม
เออ
จะไม่ร้อง
คือมันบอกว่า อิ๊ว
หัวหอย หน่อไม้ ผักกันจอง
มันไม่กิน
ไม่กินเหรอ กินแล้วช่างมัน
มันจะกินไอติมหรือเปล่าอะ
โอ้ น่ารำคาญมันขึ้น
เราต้องปรุงให้ป้าอีกแล้ว ป้าก็บ่นเจ้าอีก
มาอยู่เป็นเพื่อนน้องหน่อยไป ร้องไป
เอาแล้วลุง
นะ
เอาไป โอ้ อยากกินแล้วลุง
ลองชิมดู
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใส่กี่เม็ดเนี่ย แต่ว่าเผ็ดๆ แล้วก็บอกว่าเผ็ด
ลองชิม
เผ็ดมากไหม
ก็ใช้ได้นะ
ตามต้องการลุงใช่ไหม มันไม่ได้
เอาถ้วยมาใส่ไหม ถ้วยมารองไหม จานมารองไหม จานมารองดีกว่า นี่หก โอเคไหม
ใช้ได้อยู่
จานมารองปะ มาลุงตักให้ปะ จานมา กินได้ไหม เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่
เอาข้าวไหม
ฮะ
ปลาทู แก้เผ็ด กินนี้แก้เผ็ดด้วย เออ
เออ
ได้ไหม
ได้เลยใช่ไหม
รับดิ